สวัสดีครับอยู่กับตอนกุลไลค์ channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกมนะครับ วันนี้ซึ่งผมจะให้เพื่อนคนนี้นะครับชื่อแบงค์นะครับฉายาหมีนะครับ มา cast ให้นะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ไป
วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Super Me Duelist Stickman นะครับ วันนี้ผมจะแข่งกับบอทนะครับ ผมจะเลือกเป็นเลเวล 5 นะครับ เป็นเลเวลเริ่มต้นที่สามารถที่ตัวนี้สามารถใช้ boost ได้ ขอเป็นแว่นนี้ดีกว่า เริ่ม
เราอยู่ในแมปรถไฟนะครับ
อยู่ในแมปรถไฟ
อ๋อรู้แล้วร้อนเพราะอะไร
เรียบร้อยโดนหนามตำ
ตอนนี้ปล่อยแอคทีมนะครับ
ร้อนเพราะมันคูณเยอะไง เราต้องออกไปก่อนเราต้องไปดูแบงค์
รถไฟทางออกข้างบนนะครับ
เรียบร้อย โดนหนามทิ่มหน่อยเป็นไง
ไม่ดูแบงค์
บายแอฟเฟรนจาย
แบงค์จะแก้เกมนะแป๊บนึงเดี๋ยวเข้ามา
โอ้ย โดนดูด เรียบร้อย ชนะแบบโดยไม่มีความคาดหมาย ยังง่ายสุดแล้ว เอาหายไปไหนละ โอ้ อันนี้เป็นดาบสำหรับใช้สู้ ชื่อมันเป็นชื่อดาบเองนะครับ เรียบร้อย โอ้ย เปลี่ยนเลเวลดีกว่า ผมจะเลือกเลเวล 9 เลย ผมท้าทาย คือเป็น AI ที่ฉลาดที่สุดในเกม โอ้ ขนาด TNT ยังไม่รอดเลย พิสตัน จะตายก่อนไหมเนี่ย โดนผลักไปก่อน ตายก่อนนะ ตายก่อนแน่เลย โอ้ตายอีกแล้ว อีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอ้ ตายอย่างโง่เลย เกลียดวิดีโอที่สุด น้องๆเคยเป็นแบบนี้ไหมเวลาเล่นเกมนี้แล้วโฆษณา แล้วพอเล่นเสร็จแพ้กับบอทอะ จะตายก่อนไหมเนี่ย จำ โหยังโหเลยเลเวล9อีก6 นาทีโอเค คนละ10 นาทีใช่ไหม โอ้ยดันไปโดน
แทงก็ไม่เอาแล้วนะ
โอเค มา
มันไม่แทงแล้วมันจะ
รอบนี้ผมได้ sniper โอ้โห
ใช่เลโก้
โดนดูดอีกแล้วน่าเบื่อ
นี่คือตาย
แล้วก็ผมตกน้ำ โอเคผมจะมาเล่นโหมด Survivor ให้ดู เอาอะไรดี เปลี่ยน color ดีกว่า
เลโก้
รู้แล้วว่าผมจะใช้อะไร
คิดว่าผมต้องเริ่มใหม่
ผมใช้ระเบิด
เราไม่พี่ผม ดูตัวผมดิ
ต่ออาทิตย์แค่8 นาทีก็พอแล้ว
ผมครับ พี่เชื่อไหมว่าไก่อ่ะ
ฮู้ฮู้เพลงมันดี
ฮะ มีตัวละครไหม เชื่อไหมว่าไก่
เพลงนี้อย่างมัน
ดูดิไก่
โอ้โหมารอบแรกเจอ2 ตัว
มันมีคำชื่อบาร์ซีแล้วมีตัวอะไรไม่รู้ที่มันเกิดได้ แล้วก็คนใช้ของ
ระเบิดกาก
สายฟ้าเป็น ก็ ก็เอนิงก็เอนิง แล้วก็เอ
เอา dagger ก็ได้
อืมก็
แกปโป้พูดผิด
เอนิง แต่ก็เอนิงก็โหดกว่าก็อยู่
ตรงนี้จบเลย ตัดจบเลย
ก็รู้
ยังไม่ถึงไม่จบเลย
ก็ได้ เรียบร้อยบอกเลย dagger น่ะ เป็นตัวที่โกงที่สุดแล้ว เนี่ยใครเนี่ยใครส่งไลน์มาเนี่ย
ไม่ไหว มันไม่ได้ยินขึ้น มันไม่ได้ยิน ขึ้นไปจากนะ
อุ้ยมากันทีละเยอะๆเลยเหรอไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มมากันทีละเยอะๆเลยเหรอ เรียบร้อยนัดเดียวแตก
ไม่แบบทำไมอ่ะจะมาเยอะๆทำไมอ่ะ
จะตายไหมเนี่ย ก็ถ้าเกิดผมเล่นเกมนี้ถ้าแพ้คือจะปิดเกมเลย ปิดละ จะตายจะ
ตายตาย
นัดเดียวจบ AFK ไว้เลยก็ได้ รอจนกว่าตาย เรียบร้อย ถ้าเกิดเป็นสายปืนก็ให้ยิงตรงขาถ้าขาคนที่ถือโล่
แต่ก็ปืนแล้ว
โอเค
ไปไหน
ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบลงไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แต่ว่า